สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้นะคะนําพรก็ได้นำสาระน่ารู้นะคะ มานำเสนอกับ เอฟ ซี อีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งประเด็นนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นําพรก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี บางพอสมควรนะคะ เพื่อว่าจะได้เป็นการประดับความรู้ไปซอยเหลือคนที่ท่านพบเห็น หรือบางท่านอาจจะพบเจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองนะคะ เมื่อเจอปัญหาแล้วก็หาทางออกบ่ได้ นั่งทุกข์ใจคนเดียวนะคะ ลองมาฟังหัวข้อนี้เบิ่งเพื่ออาจจะ มีช่องทางซอยเหลือทันใดนะคะ หัวข้อนี้ก็คือ การนอกใจคู่สามีภรรยานะคะบ่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคุณสามีจะนอกใจคุณภรรยา หรือคุณภรรยาจะนอกใจคุณสามี ทั้งสองฝ่ายก็เจ็บกันทั้งคู่นะคะ ถ้าจะถามว่านะคะ การนอกใจคู่สามีภรรยา หญิงและชายใครเจ็บกว่ากันนะคะ เมื่อถูกนอกใจ บ่ว่าชายหรือหญิงก็เจ็บพอๆกันค่ะ เมื่อถูกคู่สมรส นอกใจ มันขึ้นอยู่กับว่าจิตใจของใครจะเข้มแข็งมากกว่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ การใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ มันเป็นชีวิตคู่ชีวิตสามีภรรยาเป็นเรื่อง เซนซิทีฟเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ซึ่ง บุคคลที่สามบ่อาจจะเข้าใจได้นะคะ ดังนั้นเมื่อท่านถูกนอกใจนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงถูกภรรยาถูกสามีนอกใจนะคะ ท่านควรจะใช้ใช้สตินะคะ การที่ถูกสามีหรือภรรยา ทรยศต่อความรัก ทรยศต่อครอบครัว ที่ร่วมกันสร้างครอบครัวมาจนมีบุตรหลานด้วยกันนะคะ หันมาฟังแนวทางการแก้ไขปัญหากันดีกว่านะคะ การการที่คู่สามีภรรยานอกใจกันนะคะ นอกใจปันใจไปให้คนอื่นนะคะ ส่งผลกระทบกับไผพี่น้อง ส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ กับคู่สามีภรรยา สมมุติว่าคุณผู้ชายถูกภรรยา นอกใจไปมีชู้ หรือคุณภรรยาถูกสามีนอกใจไปมีเมียน้อยนะคะ ตัวท่านเองนั่นแหละที่ได้รับผลกระทบหนึ่งอะไรเสียใจ ไม่คิดว่าภรรยาหรือสามีของคุณจะทรยศต่อความรัก นอกจากเสียใจแล้วเสียเวลา นะคะ เสียเวลาและก็เสียโอกาสด้วยนะคะ ข้อสองนะคะ เอฟ ซี จ๋า ใครที่ได้รับผลกระทบ นั่นก็คือลูกของพวกคุณเองนะคะ เมื่อพ่อกับแม่ หมดรักกันก็เท่ากับว่า ลูกเสียใจมากที่สุดเพราะลูกยืนอยู่ตรงกลางนี่ก็พ่อนี่ก็แม่ เขาจะบอบช้ำสักแค่ไหนนะคะล่องล่องเอาใจท่านสมัยท่านยังหน่อยเวลาพ่อแม่ทะเลาะเบาะแวงกันแม่นบ่คะ เขาทุกข์ใจบ่คะเพราะว่าเรารักทั้งสองคนใช่ไหมคะ เอฟ ซี จ๋า ดังนั้นอย่ายื้อ นะคะอย่ายื้อเวลาของความเจ็บปวดของความขัดแย้งไว้นานนอกจากส่งผลกระทบกับลูกแล้วนะคะคนใกล้ชิดของพวกคุณ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่รักพวกคุณ ก็เสียใจด้วยไม่คิดว่าครอบครัวของลูกหลาน ของตัวเองจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะรักกันอยู่ดีๆแต่งงแต่งงานสร้างฐานะมาด้วยกันอยู่ๆปันใจไปให้คนอื่น มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ส่งผลกระทบต่อกับทุกคนนะคะ เอฟ ซี จ๋า ดังนั้นนะคะเมื่อคู่รักของท่านนอกใจ ท่านควรจะตั้งสตินะคะ ตั้งสติและถามตัวเองว่ารับได้ไหม รอยทั้งรอยนะคะไม่มีใครที่สามารถจะรับได้ว่าสามีของตัวเองปันใจไปรักคนอื่นนะคะ อย่างคุณผู้ชายก็เหมือนกัน รับไม่ได้หรอกที่ภรรยาของตัวเองจะแบ่งใจ ปันกายปันทั้งกายปันทั้งใจไปให้ชายอื่นนะคะ ชีวิตครอบครัวควรจะต้อง มีแค่สองเท่านั้นใช่ไหมคะ เอฟ ซี จ๋าแม่นบ่ค่ะการที่คู่สมรสไป ปันใจดึงบุคคลที่สามเขามาเกี่ยวของในชีวิตครอบครัว ไม่มีครอบครัวไหนที่จะมีความปกติสุขได้แล้วค่ะ เอฟ ซี จ๋าข้อสองนะคะ เอฟ ซี จ๋าบางครั้งนะคะ คุณอาจจะคิดให้โอกาสให้โอกาสให้ภรรยากลับใจ ผิดไปแล้วแล้วไปมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้โอกาสคุณสามีกลับใจ ผิด ครั้งหนึ่งครั้งที่สองไม่เป็นไรให้โอกาสกลับใจเพื่อรักษาสถานภาพครอบครัวเพื่อที่แบบว่ารักษาสถานภาพความเป็นพ่อของลูกความเป็นแม่ของลูก เพื่อรักษาครอบครัวไว้ตัวเองยอมเจ็บนะคะยอมเจ็บแต่ พี่น้องให้จำไว้นะคะคนเฮานะคะ ตั๋วครั้งที่หนึ่งแล้ว ยังให้โอกาสอยู่ยังมันต้องมีโกหกครั้งที่สองที่สามและต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้น คุณจงยอม เจ็บวันนี้ เจ็บแบบจบๆหรือจบแบบเจ็บๆวันนี้ดีกว่าเจ็บไปอีกนาน เพราะมันจะส่งผลกระทบ กับหลายๆคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเสียงานเสียเวลาเสียโอกาสที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายอื่นกับผู้หญิงอื่นที่เขาอาจจะดีกว่าคนเดิมก็ได้นะคะ เอฟ ซี ตั้งสติให้ดีนะคะ เอฟ ซี บ่ต้องไปเสียดมเสียดายคนถ้าเขาหมดรักยื้อแค่ไหนทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นคุณค่าคุณหรอกค่ะจงปล่อยเขาไป แล้วหันกลับมาดูแลตัวเองมารักตัวเองและ ก้าวไปข้างหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะไม่ต้องไปคิดว่ากลัวลูกขาดพ่อกลัวลูกขาดแม่ คนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกคุณอาจจะดีทำหน้าที่พ่อหรือแม่ดีกว่าพ่อแม่ให้กำเนิดก็ได้ เอฟ ซี จ๋าอย่าใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจเพราะความรู้สึกทางด้านหัวใจนะคะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนความผูกพันระหว่างฉันสามีภรรยานะคะ คุณจงใช้สมองว่าเขาทรยศต่อคุณวันนี้ขนาดคุณยังยังเป็นปัจจุบันยังหน้าตาดียังหนุ่มแน่นยังสาวสวยเพลิดพลิ้งเขายังปันใจไปรักคนอื่นถ้าคุณแก่ไปล่ะ จงอย่าให้โอกาส คนที่ทรยศกับความรักนะคะ เอฟ ซี จ๋าแนวทางในการรักษาสิทธิ์ของเฮาในขณะที่เฮาทำใจได้แล้วพร้อมที่จะตัดขาด ชีวิตคู่สมรสกับคนกับคนที่นอกใจกับสามีภรรยาที่ทรยศต่อความรักของพวกคุณแล้วนะคะ คุณมาดูสิทธิ์ของคุณว่าคุณจะได้สิทธิอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง คุณสามารถ ฟ้อง สามีหรือภรรยาของคุณที่นอกใจคุณนะคะ ฟ้องสามีแล้วฟ้องภรรยาที่นอกใจคู่สมรสแล้วนะคะ คุณสามารถฟ้องชู้ของสามีหรือชู้ของภรรยาได้อีกเรียกร้องค่าเสียหายค่าทดแทน เรียกร้องได้นะคะ คุณจะไปเรียกร้องได้ที่ไหนอาจจะเกิดข้อกังขาขึ้นมา คุณสามารถยื่นเรื่องฟ้องได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสถาบันครอบครัวค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะคุณสามารถยื่นเรื่องฟ้องได้ที่ศาลนี้นะคะ ข้อต่อมานะคะ เอฟ ซี จ๋านอกจากคุณสามารถจะฟ้องชู้ฟ้องสามีได้แล้วนะคะ คุณยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องคืนอิสรภาพตัดขาดจากคู่สมรสนะคะเพราะว่าเขานอกใจคุณก็จะมีอิสรภาพครองโสดอีกครั้งหนึ่งคุณไม่ต้องแคร์คุณไม่ต้อง worry ว่าการตกพุ่มไม้จากการที่หย่ากับภรรยาหย่ากับสามีและคุณไม่ต้องไปอายสังคมเพราะคุณไม่ใช่ผู้ผิด แต่คุณเป็นเหยื่อที่ถูกคู่สมรสนอกใจคุณจงยืนอย่างสง่างามและผงาดในสังคมว่าคุณไม่ผิด เพราะคุณไม่ได้ทำร้ายครอบครัวคนที่ทำร้ายครอบครัวคือสามีของคุณที่ปันใจให้คนอื่นคือภรรยาของคุณที่ปันใจให้คนอื่น บางคนว่าโอ๊ยอายอายผัวไปมีเมียน้อย เว้าให้ไผฟังก็บ่ได้บางคนก็อายอายเมียมีชู้ บ่ฮู้ว่าสิเว้าให้ไผฟังดี ยอมกล้ำกลืนฝืนทน อย่ายอมอมทุกข์นะคะ ใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย นอกจากคุณจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายฟ้องตัดขาด คืนอิสรภาพความเป็นโสดให้คุณ ฟ้องชู้ฟ้องสามีได้แล้วนะคะ คุณยังสามารถในการฟ้องเพื่อการใช้สิทธิ์ในการ ปกครองบุตรได้เพียงผู้เดียว ฟ้องได้ค่ะ เอฟ ซี และศาลก็ให้อำนาจคุณด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสำนวนคำร้องคำฟ้องที่คุณยื่นต่อศาลนั้น จะรัดกุมแค่ไหนนะคะ พยานหลักฐานต้องให้รัดกุม อย่าให้ฝ่ายชู้ และสามีหรือภรรยาของคุณที่นอกใจ ดิ้นหลุดค่ะ เอฟ ซี คดีนี้นะคะ องค์กรของน้ำพรได้เฮ็ดมากไม่มีแพ้และการการขึ้นศาลนะคะไต่สวนแค่ครั้งเดียวค่ะ เอฟ ซี ศาลทันพิพากษาให้อำนาจแก่โจทก์ทันทีนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณไม่ต้องลังเล คุณไม่ต้องไปอาย คุณไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะเสียใจ ให้ลูกรับรู้ในวันนี้นะคะ ดีกว่าให้ลูกเห็นความขัดแย้งการที่พ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งตามกัน ตามยื้อตามฉุดตามรั้งให้เขามารับผิดชอบครอบครัว ให้ลูกรู้วันนี้และเลี้ยงลูกด้วยสถานภาพพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว ให้ความรักความอบอุ่นกับลูก ดีกว่าให้ลูกเห็นความขัดแย้งในครอบครัวค่ะ เอฟ ซี จ๋าใช้ช่องทางทางกฎหมายนะคะ การฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวถ้าหลักฐานของท่านชัดเจนและรัดกุมขึ้นศาลแค่ครั้งเดียวค่ะ เอฟ ซี จ๋าบ่ต้องย่านว่าโอ้ยบ่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลบ่ต้องย่านว่าการขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นการยุ่งยาก ไม่ยากค่ะการฟ้ององค์กรของน้ำพรได้เฮ็ดคดีชู้สาวนี่นะคะ มาหลายคดีขึ้นศาลครั้งเดียวค่ะ เอฟ ซี บ่ได้ไต่สวนยากค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านยอมจบแบบเจ็บๆดีกว่าท่านเจ็บไปอีกนาน การที่ถูกสามีภรรยานอกใจ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ มีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองท่านนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะคะ ที่ถูกคู่สามีภรรยาปันใจไปมีชู้นะคะ เป็นจังไดล่ะคะ เอฟ ซี จ๋าหัวข้อนี้ เอฟ ซี ประทับใจแน่บ่คะถูกอกถูกใจกันแน่บ่คะ เอฟ ซี จ๋าถ้าหาก เอฟ ซี ประทับใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อว่าจะเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ของน้ำพรนะคะ ฝากด้วยนะจ้า เอฟ ซี จ๋าฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อว่าท่านจะไม่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนกันลงคลิปใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้น้ำพรกับอำลา เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ก่อน อี พี หน้าจะมาพบมาพ้อกันใหม่นะคะ เอฟ ซี จ๋าสวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนกันเด้อจ้า